สถานที่แรกซึ่งถูกถล่มหนักสุด คือบาตาคลองคอนเสิร์ตฮอลล์หรือหอแสดงคอนเสิร์ตบาตาคลอง ซึ่งขณะนั้นประชาชนราว 1,500 คนอัดแน่นอยู่ภายใน เพื่อชมคอนเสิร์ตวงร็อกจากสหรัฐ ชื่อวง Eagle of Death Metal เมื่อนักดนตรีเริ่มเล่นไปได้เพียง1ชั่วโมง จากความบันเทิงและดนตรีได้กลายสภาพเป็นเหตุนองเลือด มีมือปืนในชุดดำไม่ปิดบังใบหน้า พร้อมกับปืน AK-47 บุกเข้าไปในอาคารก่อนจะตะโกนคำสรรเสริญพระเจ้าของศาสนาอิสลาม จากนั้นจึงกราดยิงประชาชนอย่างเลือดเย็นเป็นเวลานาน 10-15 นาที ก่อนจะจับตัวประชาชนที่หลงเหลือนับร้อยคนในอาคารคอนเสิร์ตเป็นตัวประกัน หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ได้เร่งนำกำลังบุกเข้าปิดล้อมเพื่อช่วยเหลือตัวประกันทำให้สถานการณ์ตึงเครียดหนัก หลังตึงเครียดได้ไม่กี่ชั่วโมง ก่อนที่ตำรวจจะตัดสินใจบุกเข้าช่วยเหลือตัวประกัน โดยมีการยิงต่อสู้อย่างดุเดือดกับคนร้ายซึ่งในจำนวนคนร้าย 4 คน 3 คนได้จุดชนวนระเบิดที่เข็มขัดทำการระเบิดฆ่าตัวตาย ส่วนคนร้ายคนที่ 4 ตำรวจวิสามัญไว้ได้ ก่อนจะช่วยประชาชนออกมาได้กว่า 100 คน ยอดผู้เสียชีวิตล่าสุดที่หอจัดแสดงคอนเสิร์ตแห่งนี้อยู่ที่ 82 คน ลดลงจากที่สื่อรายงานว่าอาจสูงถึง 112 คน จุดเกิดเหตุต่อมาคือสนามกีฬาสตาดเดอฟรองซ์ซึ่งขณะนั้นกำลังมีการแข่งขันฟุตบอลนัดกระชับมิตรระหว่างทีมชาติฝรั่งเศสและเยอรมนี โดยมีเสียงระเบิดดังติดต่อกัน 3 ครั้งบริเวณด้านนอกสนามกีฬา ระเบิดลูกหนึ่งถูกจุดชนวนใกล้กับร้านแมคโดนัลล์และอย่างน้อยอีก 1-2 ลูกในสถานที่ใกล้เคียง เป็นการระเบิดฆ่าตัวตาย ซึ่งจากระเบิดทั้ง 3 ลูกมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 4 คน ซึ่งหลังเกิดเสียงระเบิดประธานาธิบดีฟรองซัวอัลลองของฝรั่งเศส ซึ่งกำลังรับชมการแข่งขันอยู่ด้วยนั้น ได้ถูกอพยพตัวไปยังกระทรวงกลาโหม เพื่อบัญชาการคณะทำงานฉุกเฉินร่วมกับรัฐมนตรีคนอื่นๆในทันที อย่างไรก็ตามการแข่งขันดำเนินต่อไปจนจบ ซึ่งทันทีที่ประชาชนรับทราบข่าว จึงพยายามออกจากสนามกีฬาในทันทีจนเจ้าหน้าที่ต้องใช้มาตรการฉุกเฉินเพื่อระบายต่อมายังจุดที่ 3 เป็นร้านอาหารกัมพูชาชื่อเลอปาติกแคมบอชในย่านรูบิชาร์ดซึ่งผู้สื่อข่าวสถานีโทรทัศน์ BBC รายงานว่าพบคนไม่ต่ำกว่า 12 คนนอนนิ่งอยู่บนพื้นถนน จึงคาดว่าไม่เสียชีวิตก็ได้รับบาดเจ็บอย่างหนัก จุดที่ 4 คือรูเดอชารองเป็นร้านอาหารญี่ปุ่น คนร้ายบุกกราดยิงนาน 30 วินาทีทำให้มีผู้เสียชีวิต 18 คนซึ่งลูกค้าบางรายบอกว่าอันที่จริงแล้ว ร้านอาหารแห่งนี้อาจเป็นเป้าหมายหลัก และห่างออกไปจากหอจัดแสดงคอนเสิร์ตบาตาคลองเพียงไม่กี่ร้อยเมตร คนร้ายได้บุกโจมตีร้านพิซซ่าคาซานอสตราโดยใช้ปืนไรเฟิลอัตโนมัติยิงกราดใส่ผู้คนทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 5 คน และจุดเกิดเหตุที่ 6 อยู่ใกล้กับหอจัดแสดงคอนเสิร์ตเช่นกัน ในย่านบูเลวาโวแตซึ่งคนร้ายใช้จุดชนวนระเบิดฆ่าตัวตาย โดยมีรายงานผู้เสียชีวิต 1 คน เมื่อนับรวมแล้วยอดผู้เสียชีวิตอยู่ที่ 122 คน แต่ต้องยอมรับว่าสถานการณ์นั้นยังคงมีความคืบหน้าอย่างต่อเนื่อง และยอดผู้เสียชีวิตอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ ทีมข่าวต่างประเทศ Spring News รายงาน